แต่เช้าวันนี้เราจะ อ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะในฟีลิปปีบทที่2ข้อ12ถึง18นะคะ ในฟีลิปปีบทที่2ข้อ12ถึง18บอกว่า ฉะนั้นพวกที่รักของข้าพเจ้าเหมือนอย่างที่ท่านเชื่อฟังข้าพเจ้าอยู่เสมอท่านจงอุตส่าห์ประพฤติอย่างสมกับความรอดของท่านทั้งหลายด้วยการเกรงกลัวและตัวสั่น ไม่เฉพาะในเวลาที่ข้าพเจ้าอยู่กับท่านเท่านั้นแต่มากยิ่งกว่านั้นอีกในเวลาที่ข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้กระทำการอยู่ภายในพวกท่านให้ท่านมีความประสงค์และมีความสามารถทำตามชอบพระทัยของพระองค์จงทำทุกสิ่งโดยปราศจากการบ่นและการทุ่มเถียงกันเพื่อท่านทั้งหลายจะไม่มีที่ติและไร้ความผิดเป็นบุตรของพระเจ้าที่ปราศจากตำหนิท่ามกลางชนชาติที่คดโกงและวิปลาสท่านปรากฏในหมู่พวกเขาดุจดวงสว่างต่างๆในโลกจงยึดในพระวจนะแห่งชีวิตเพื่อข้าพเจ้าจะมีความภูมิใจในวันของพระคริสต์ว่าข้าพเจ้าไม่ได้วิ่งแข่งโดยเปล่าประโยชน์หรือตากตำโดยเปล่าประโยชน์แต่ถึงแม้นข้าพเจ้าจะถูกเทดุจเครื่องบูชา ลงบนเครื่องบูชาที่ท่านถวายเพราะความเชื่อข้าพเจ้าก็ยินดี และร่วมยินดีกับพวกท่านทุกคนและท่านก็ควรยินดีและร่วมยินดีกับข้าพเจ้าด้วย เอเมนค่ะพี่น้องที่รัก เราเช้าวันนี้นะคะอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันที่ขอให้พระวจนะของพระเจ้าที่จะสอนและสร้างเราให้เติบโตขึ้นนะคะขอพระวจนะของพระเจ้าทรงพูดด้วยกับเรา ทุกท่านนะคะข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าที่รักขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ ที่จะเรียนรู้ของพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันขอให้พระวจนะของพระองค์จะเสริมสร้างชีวิตของลูกและชีวิตของเราทุกคนให้เติบโตขึ้นขอให้พระวจนะของพระเจ้าที่จะทำให้เราเองได้เรียนรู้จากพระองค์มากขึ้นและดำเนินชีวิตอย่างที่พระองค์ปรารถนาข้าแต่พระเจ้าเราขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายเราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนค่ะในพระธรรมฟีลิปปีนะคะบทที่2ข้อ12ถึง18นะคะก็ วันนี้นะคะจะแบ่งปันเรื่องชีวิตที่ส่องสว่างนะคะ ในเมื่อเรามารู้จักพระเจ้านะคะพระเจ้าทรงปรารถนาให้เราดำเนินชีวิตที่ส่องสว่างดำเนินชีวิตที่สามารถที่จะเป็นพรต่อคนอื่นได้นะคะเรามาดูด้วยกันนะคะมี4ประการนะคะว่าเราควรจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไรลักษณะชีวิตอย่างไรที่จะมีลักษณะชีวิตที่ส่องสว่างในพระเจ้ามากขึ้นนะคะสิ่งแรกนะคะก็คือดำเนินชีวิตให้สมกับความรอด ในพระคัมภีร์บอกนะคะจงประพฤติให้สมกับความรอดใช่ไหมคะซึ่งถ้า เราดูในคำแปลนะคะที่เป็นจุดเล็กๆ3จุดนะคะเขาบอกว่าท่านจง ดำรงมั่นคงอยู่ในความรอดนะให้เราดำรงมั่นคงอยู่ในความรอดนั้นการที่เราดำเนินชีวิตให้สมกับความรอดคือการที่เราตระหนักว่าวันนี้ชีวิตของเราเองรู้จักพระเจ้าชีวิตของเราเชื่ออะไรนะคะตอนที่ข้าพเจ้าเรียน MDiv อยู่นะคะจะมีวิชาศาสนศาสตร์อยู่3ตัวก็คือเรียนศาสนศาสตร์1 2 3และสิ่งที่อาจารย์ผู้สอนเน้นเหมือนกันในเรื่องของวิชาศาสนศาสตร์ก็คือ แต่ว่าเราเชื่ออย่างไรเราก็ประพฤติอย่างนั้นนะความเชื่อที่เราเชื่อส่งผลต่อการประพฤตินะหลายครั้งเราเห็น ที่ ผ่านมาใช่ไหมคะเราเห็นข่าวหนึ่งที่คนไปนมัสการกราบไหว้นะคะเอาขี้ไคลมา กินมารับประทานหรือว่าสิ่งต่างๆที่ คือดูแล้ว น่ารังเกียจอย่างเงี้ยค่ะสำหรับโดยธรรมชาติของมนุษย์ทั่วไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่เข้าใจว่าทำไมคนเหล่านั้นเขาสามารถเอาสิ่งเหล่านี้มากินได้มาเอามาใช้มาทำตามสิ่งที่ดู เรียกว่าไม่สำหรับเราคงแบบไม่เข้าไปใกล้อะไรเงี้ยค่ะนั้น เราจะเห็นว่าความเชื่อของคนเหล่านั้นเขาก็ต้องมีความเชื่อในบางด้านในบางมุมที่ทำให้ตัดสินใจทำแบบนั้นหรือยอมที่จะละทิ้งครอบครัวไปอยู่ในพื้นที่ที่ดูไม่ได้สะอาดดูสกปรกมากเนี้ยค่ะนั่นคือสิ่งที่ เห็นว่าความเชื่อของมนุษย์มีสิ่งที่เราเชื่อมีผลต่อการดำเนินชีวิตนั้นพระคัมภีร์นะคะก็สอนเราชัดเจนในพระธรรมยากอบว่าเชื่อความเชื่อที่สมบูรณ์เนี่ยต้องมาผ่านการประพฤติด้วย ถ้าวันนี้เราเชื่อสิ่งใดเราก็ต้องดำเนินชีวิตในสิ่งที่เราเชื่อด้วยพี่น้องที่รักพระคัมภีร์บอกกับเราว่าให้เราดำเนินชีวิตให้สมกับ ความรอดก็คือดำเนินชีวิตที่เห็นคุณค่า ในความรอดที่พระเจ้าประทานให้แผ่นดินสวรรค์การที่เราได้อยู่ใน เมื่อเราได้รู้จักพระเจ้าการที่เราได้เป็นลูกของพระเจ้าการที่เราได้อยู่ในแผ่นดินสวรรค์การที่เราดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าขอให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราหรือการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันที่ทำให้เราเองเห็นคุณค่านะคะ ในการดำเนินชีวิตอย่างที่พระเจ้าปรารถนาให้เราดำเนินชีวิตนั้นพระเจ้าอยากให้เราเองเห็นคุณค่าของความรอดที่พระเจ้าประทานให้ไม่ได้เห็นว่า หลายครั้งหลายคนอาจจะรู้สึกว่าการได้รับความรอดเป็นเรื่องง่ายเมื่อเราอธิษฐานต้อนรับพระองค์เมื่อเราให้พระองค์เข้ามาอยู่ในชีวิตให้พระองค์เข้ามาดูแลชีวิตเรายอมรับพระองค์เราก็รอดแล้วแต่พี่น้องที่รักการดำเนินชีวิตรักษาความรอดเป็นเรื่องที่ยาก หลายครั้งหลายคนหล่นหายไประหว่างทางหลายคนเหินห่างทางของพระเจ้าไปเพราะว่าการไม่ได้เห็นคุณค่าการไม่ได้รักษาสิ่งนี้อย่างดีนั้นชีวิตของเรา ถ้าเราเห็นคุณค่าอะไรเราก็จะพยายามดูแลสิ่งนั้นอย่างดีนะคะพี่น้องลองสังเกตตนเองว่าเวลาที่เราได้อะไรมาใหม่ๆเช่นเราได้โทรศัพท์ใหม่เราซื้อรถใหม่หรือสิ่งอะไรที่เรารักแล้วเราแบบเราอยากได้นะคะพอเรามีสิ่งเหล่านั้นนะคะเราก็จะรู้สึก ดูแลทนุถนอมอย่างดีนะคะแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปสิ่งนั้นอาจจะกลายเป็นสิ่งเก่าแล้วก็อาจจะไม่ได้ดูแลอย่างดีอาจจะละเลยสิ่งที่ก่อนหน้านั้นเราเคยรู้สึกโอ้อยากได้มาก แล้วถ้าได้นะจะดูแลอย่างดีเลยฉะนั้นพระเจ้า เมื่อเราเชื่อพระเจ้าเนี่ยค่ะดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าหลายครั้งเมื่อเราเชื่อพระเจ้านานขึ้นบางทีลักษณะชีวิตของเราอาจจะไม่ได้นะครับการดำเนินชีวิตของเราอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงสิ่งนี้ว่าพระคุณที่พระเจ้าความรอดที่พระเจ้าประทานให้กับเรามันมีคุณค่ามากพี่น้องที่รักวันนี้ไม่ว่าท่านจะมี เงินมาก แค่ไหนก็ตามหรือจะมีทรัพย์สมบัติสิ่งใดๆก็ตามก็ไม่สามารถเอามาแลกความรอดได้ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตที่ดีมากไม่มีที่ติเลยก็ตามถ้าไม่เชื่อพระเยซูคริสต์ก็ไม่สามารถได้รับความรอดนั้นความรอดคือสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเราดูเหมือนฟรีแต่ว่าไม่ได้ฟรีนะคะพระเยซูคริสต์ได้ทรงประทานชีวิตของพระองค์เพื่อความรอดที่เราได้รับนั้นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยเราในการดำเนินชีวิตในการติดตามพระเจ้าที่จะทำให้เราเอง ดำเนินชีวิตที่ตระหนักเสมอคือการที่เรากลับมาตระหนักถึงรากฐานแรกที่เราได้รับก็คือการที่เราเองได้รู้จักองค์พระเยซูคริสต์ได้รับความรอดนะคะสิ่งที่สองก็คือดำเนินชีวิตตามชอบพระทัยของพระเจ้าดำเนินชีวิตตามชอบพระทัยของพระเจ้าการดำเนินชีวิตใน พระประสงค์ของพระเจ้าในแผนการของพระเจ้านะเป็นสิ่งที่พระเจ้าย้ำเสมอในพระคัมภีร์นะคะพระเจ้าทรงเรียกเราการทรงเรียกของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา ข้าพเจ้าเชื่อว่าถ้าวันนี้เราดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้ารู้จักพระเจ้าแล้วเมื่อเราปฏิบัติรับใช้พระองค์เรารู้ว่าพระเจ้าทรงเรียกเรามาปฏิบัติรับใช้พระเจ้าไม่ว่าจะหน้าที่ไหนไม่ว่าจะบทบาทไหนไม่ว่าจะ ให้รับใช้พระเจ้าในสิ่งใดก็ตามถ้าเรามั่นใจในการที่พระเจ้าทรงเรียกเราสิ่งนั้นก็จะทำให้เรา เดินไปกับพระเจ้าหลายครั้งที่เหน็ดเหนื่อยนะคะข้าพเจ้าไป Rise Up We Are Gen 2 นะคะสิ่งหนึ่งมันจะมีช่วงจับเข่าคุยอยู่2ช่วงและ2ช่วงที่ได้ดูเนี่ยก็รู้สึกประทับใจผู้รับใช้ ที่เคยรับใช้มาแล้วก็ตอนนี้ดูแลคนเกิดผลอย่างเงี้ยค่ะสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้คือไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ยากลำบากแค่ไหนหลายคนอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะจำชื่อไม่ได้ บอกว่ากินไข่ต้มนะคะอยู่ประมาณเกือบ4ปีเพื่อจะเก็บเงินได้ประมาณ 200,000 นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือไปเรียนพระคัมภีร์ที่อเมริกาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกที่จะทำแล้วก็ต้อง พิสูจน์ตัวให้รู้ว่าความเชื่อในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าการเชื่อพระเจ้าเป็นพระเจ้าเป็นเรื่องจริงการที่มารับใช้พระเจ้าการที่มอบถวายชีวิตให้กับพระเจ้าไม่ได้เป็นความ ตั้งใจแบบเล่นๆแต่เป็นความตั้งใจจริงและในที่สุด อาจารย์ก็ได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและพระเจ้าก็ทรงโปรดใช้ในวิถีชีวิตในชีวิตของอาจารย์ในท่านชีวิตของอาจารย์ท่านนั้นหรือว่าอีกหลายๆท่านที่ได้เห็นว่า มีบางช่วงเวลาที่เหนื่อยมีบางช่วงเวลาที่ท้อมีบางช่วงเวลาที่อยากจะเลิกทำแต่สิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าเห็นก็คือว่า อาจารย์ เหล่านั้นรู้ว่าพระเจ้าทรงเรียกในการมารับใช้พระเจ้าและข้าพเจ้าก็เชื่อว่านะผู้นำในคริสตจักรในองค์กรของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเสมีบาลหรือผู้นำในหัวหน้าแขวงหัวหน้าหน่วยนะรู้ว่าพระเจ้าทรงเรียกหรือว่าพี่น้องทุกท่านที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเมื่อรู้ว่าพระเจ้าทรงเรียกสิ่งนี้จะช่วยเรานะคะพี่น้องในการดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าแล้วก็ในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านั้นให้เราเองดำเนินชีวิตที่รู้ว่าพระเจ้าทรงเรียกเราและดำเนินไปสู่การทรงเรียกของพระเจ้าดำเนินไปสู่พระประสงค์ของพระเจ้าแล้วก็ดำเนินชีวิตโดยการที่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำหน้าเรานะคะในโรมบทที่8ข้อ8บอกว่าให้คนที่อยู่ในเนื้อหนังก็เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าไม่ได้นะคะคนที่อยู่ในเนื้อหนังก็ไม่สามารถที่จะเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้า ไม่ได้แล้วก็1ทิโมธีบท2ข้อ1ถึง3ก็บอกว่าเพราะฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมดข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านให้วิงวอนอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณเพื่อทุกคนเพื่อกษัตริย์ทั้งหลายและทุกคนที่มีตำแหน่งสูงเพื่อเราจะดำเนินชีวิตอย่างสงบและมีสันติในทางพระเจ้าและเป็นที่นับถือการกระทำเช่นนี้เป็นการดีและเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเรานะคะในพระคัมภีร์เนี่ยในโรมบทที่8ข้อ8ก็บอกว่าถ้าวันนี้เราดำเนินชีวิตอยู่ในเนื้อหนังเราก็ไม่สามารถดำเนินชีวิตในพระวิญญาณได้แล้วก็ใน1ทิโมธีบทที่2ข้อ1ถึง3ก็พูดถึงว่าให้เราอธิษฐานเผื่อใช่ไหมคะผู้ปกครองบ้านเมืองให้เราเองให้เกียรตินะคะผู้ที่ ผู้ที่อยู่เหนือในพระคัมภีร์ใช่ไหมคะสอนใน พระธรรมเปโตรเนี่ยก็พูดแล้วก็สอนชัดเจนว่าให้ลูกน้องให้เกียรติเจ้านายให้ผู้ที่ให้ประชากรนะคะประชาชนเชื่อฟังกฎหมายบ้านเมืองให้ภรรยาเชื่อฟังสามีให้ สมาชิกในคริสตจักรเชื่อฟังผู้นำนั่นคือสิ่งที่เป็นคำสอนในพระธรรม1เปโตรเนี่ยค่ะถ้าพี่น้องดูในบริบทตอนนั้นเป็นบริบทที่คนที่เชื่อพระเจ้าจะถูกข่มเหงคนที่เชื่อพระเจ้าจะ หลายครั้งต้องยอมเสียชีวิตเพื่อความเชื่อที่ตัวเองเชื่อแต่คนเหล่านั้นก็ยังดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าและเชื่อในพระเจ้าดำเนินชีวิตไปกับพระองค์นั้นสิ่งที่สำคัญ ก็คือดำเนินชีวิตในสิ่งที่พระคัมภีร์บอกและเช่นเดียวกันค่ะพี่น้องที่รักหลายครั้งเราอาจจะมีบางสิ่งที่เราไม่ชอบในบางเรื่อง ในคนนั้นคนนี้แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ถ้าวันนี้พระเจ้าสอนเราอย่างไรและพระเจ้าสอนให้เราเองที่จะดำเนินชีวิตในการที่เราจะ เชื่อฟังหลักการของพระเจ้านะคะในค่ายนะคะที่อาจารย์มัทธิวสอนเรื่องนี้ข้าพเจ้าก็รู้สึกประทับใจมากว่า อาจารย์สอนในสิ่งที่เรารู้ว่าเมื่อเราเชื่อฟังและทำตามในหลักการของพระเจ้าในสิ่งที่ อาจจะไม่ตรงกับใจของเราในบางเรื่องอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเมื่อเราเชื่อฟังและทำตาม เราก็จะเห็นพระพรของพระเจ้าและหลายครั้งสิ่งเหล่านั้นต้องใช้การตัดสินใจต้องใช้การเชื่อฟังที่พระเจ้าปรารถนาในชีวิตของเรานะคะและประการที่3ก็คือดำเนินชีวิตด้วยการตระหนักว่าเราเป็นลูกของพระเจ้านะคะพระเจ้าปรารถนาให้เรามี DNA ของพระเจ้านะเหมือนเราเมื่อเราเกิดมามีคุณพ่อคุณแม่เราก็มี DNA ของคุณพ่อคุณแม่นะคะพี่น้องลองสังเกตตัวเราเองว่าหลายครั้งเรามีลักษณะนิสัยบางด้านบางมุมที่เหมือนคุณพ่อคุณแม่นะคะเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นแบบนั้นแต่จะมีบางด้านบางมุมที่เป็นแบบนั้นหรือไม่ใช่เพียงแค่หน้าตาที่ลักษณะคล้ายคุณพ่อคุณแม่เท่านั้นแต่ลักษณะนิสัยบางด้านบางมุมหรือบุคลิกบางอย่างนะคะ ก็มีอิทธิพลมาจากคุณพ่อคุณแม่นั้นสิ่งที่สำคัญเมื่อเรารู้จักพระเจ้าพระเจ้าก็อยากให้เรามี DNA ของพระเจ้ามีมุมมองความคิดบุคลิกลักษณะนะคะเหมือนที่พระองค์เป็นเหมือนที่พระเยซูคริสต์เป็นในเอเฟซัสบทที่2ข้อ9บอกว่าเพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อทำการดีและเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียม ไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเนินชีวิตนะคะตามนั้น เป็นสิ่งที่นะคะพระเจ้าบอกว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าพระเจ้าทรงสร้างเราให้เป็นเหมือนพระองค์พี่น้องที่รักแน่นอนไม่เรามีหลายสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่มีใครสมบูรณ์แบบแต่สิ่งที่พระเจ้าปรารถนาและคาดหวังคือเราอยากที่จะไปสู่แผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้นหลายครั้งตัวข้าพเจ้าเองก็รู้ว่ามีบางสิ่งที่ไม่น่ารักแต่เมื่อมี เมื่อมีผู้นำหรือมีคนที่อยู่ข้างๆเรารอบข้างเราที่เห็นว่าสิ่งนั้นไม่น่ารักและเตือนแล้วถ้าเรายอมถ่อมใจที่จะฟังแล้วก็กลับใจใหม่นะคะชีวิตของเราเองก็จะรับการเปลี่ยนแปลงและแก้ไขมากขึ้นไม่ใช่เพียงแค่ พระวจนะของพระเจ้าหรือถ้อยคำจากพระเจ้าโดยตรงเท่านั้นคนที่อยู่รอบข้างเราคนที่รู้จักเราก็สามารถที่จะ เมื่อบอกเราเตือนเราและเราเอง ถ่อมใจที่จะฟังชีวิตของเราเองก็จะรับการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะคะและประการที่4สุดท้ายก็คือดำเนินชีวิตตามพระวจนะนะคะพระวจนะเป็นรากฐานของชีวิตของเราให้พระวจนะเป็นสิ่งที่ก่อชีวิตของเราขึ้นนะคะในมัทธิวบทที่7ข้อ24ก็บอกว่าเพราะฉะนั้นทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตามก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญาสร้างบ้านของตนไว้บนศิลานะพระคัมภีร์นะคะบอกกับเราว่าวันนี้เมื่อเราเองนะคะดำเนินชีวิตนะมีพระวจนะก็เป็นเหมือนการสร้างบ้านบนศิลานะคะ ถ้าวันนี้เราสร้างบ้านบนศิลาเราก็จะแข็งแรงนะคะเชื่อว่า พระวจนะจะเป็นสิ่งที่จะยังช่วยเราให้ดำเนินชีวิตอย่างมั่นคงและเข้มแข็งได้ไม่ว่า สถานการณ์ในโลกนี้จะเป็นอย่างไรสถานการณ์ในชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรเราไม่รู้อนาคตข้างหน้าเราจะเจอสิ่งใดแต่ข้าพเจ้าเชื่อว่าถ้าวันนี้ชีวิตของเราเองมีพระคำของพระเจ้ามีหลักการของพระเจ้าพระวจนะจะช่วยดึงชีวิตของเราช่วยให้เรายังเข้มแข็งและเดินไปกับพระเจ้าได้เมื่อเรามีพระวจนะของพระเจ้ามีพระเจ้ามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตมีพี่น้องที่รักและห่วงใยเรา นั่นคือสิ่งที่พระเจ้านะคะปรารถนาที่จะให้เราเองดำเนินชีวิตนะคะที่จะส่องสว่างในพระเจ้านะคะเอเมนค่ะพี่น้องที่รักเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันขอให้พระวจนะของพระเจ้าที่จะสร้างเรามากขึ้นนะคะเป็นจริงในชีวิตของเรามากขึ้นข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าที่รักขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอให้พระวจนะของพระองค์จะสร้างชีวิตของลูกให้เติบโตมั่นคงข้าแต่พระเจ้าขอให้ลูกเองตระหนักเสมอในการดำเนินชีวิตที่จะตระหนักในความรอดของพระเจ้าตระหนักในการดำเนินชีวิตที่อยู่ใน น้ำพระทัยอยู่ในแผนการของพระเจ้าดำเนินชีวิตที่ให้สมกับการที่เราได้เป็นลูกของพระเจ้ามีความคิดมีบุคลิกมีสิ่งท่าทีในจิตใจอย่างที่พระองค์ปรารถนาอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นและเป็นแบบอย่างและสอนเราข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เราเองดำเนินชีวิตที่มีพระวจนะเป็นรากฐานข้าแต่พระเจ้าขอให้เราเข้มแข็งและมั่นคงอยู่ท่ามกลางในสถานการณ์ต่างๆในยุคปัจจุบันนี้ในโลกนี้หรือว่าสถานการณ์ในชีวิตของเราข้าแต่พระเจ้าเราจะยึดพระวจนะยึดหลักการของพระเจ้าไว้ข้าแต่พระเจ้าอย่าให้เราเลือกที่เราจะตัดสินใจตามใจของตนเองในสิ่งที่บางสิ่งที่เรารู้ว่ามันไม่ดีมันไม่ถูกต้องข้าแต่พระเจ้าแต่ให้เราเลือกตัดสินใจ ตามพระวจนะตาม หลักการของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเราพระเจ้าที่รักเราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ